ไปไกลๆลูกกูเลยนะไอ้หน้าส้นตีนแต่ผมรักเขานะแม่ หมอผมจิตตกกับเรื่องเก่าๆอ่ะมันเริ่มต้นมาจากตรงไหนอ่ะอ๋อมันก็ เฮ้ยมันถึงเวลาแล้วว่ะเพื่อนเวลาแดกมัฟฟินตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งพอดีนะ แดกกูหน่อยเฮ้ยเฮีย จ่ายค่าอาหารด้วยค่ะอีดอกไม่ ไม่เอานะทิมมี่อย่าร้องจริงจังนะเนี่ยอย่าร้องไม่เอาทิมมี่ทิมมี่นี่คือเด็กที่เหี้ยที่สุดของกูเลย และในตอนนี้ยุคสมัยที่วัวเริ่มปลอมตัวเป็นคนอเลนมึงเป็นวัวปะเนี่ยอ่ะก็ไม่เนี่ยเฮ้ยเพื่อนสนใจมาเล่นสเก็ตบอร์ดกับเราหรือเปล่าอ่ะ แฟนฉันบอกว่าฉันเป็นคนที่สวยที่สุดในโลกเลย <laughs> แฟนฉันก็บอกอ่ะเอื้อมันมีได้คนเดียว ไม่นะ แกะยักษ์ลอยได้อ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นก้อนเมฆ มา จะทิ้งฉันไปจริงๆเหรอเนี่ยขอโทษนะเอ็ดดี้ฉันเจอคนที่ใช่แล้วใช่เราเป็นคนที่ใช่เองแล้วอยากมาเล่นสเก็ตบอร์ดกับเราหรือเปล่าวะ ไอหมารับเลี้ยงเฮ้ย กูไปแล้ว ไอเด็กเหี้ยมึงกลับมาเดี๋ยวนี้แล้วนะ ก๊อกก๊อกใครเอ่ยเรากระจกเหงาชิบหายเลย นี่นายนะอยากเห็นมายากลหรือเปล่า ไม่ โอ้ดูเด็กน้อยคนนี้ซะสิ
แง่
แล้วดูเด็กใหญ่นี่ เออ ไม่อยากจะเชื่อเลยตายกันหมดเลยอะต้องเป็นคนแบบไหนที่ทำแบบนี้อะ สเก็ตบอร์ด ฮันแน่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับที่ช่องทอมสกากันด้วยนะครับผม